สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับ พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับ วันนี้นะผมมีรถสวยๆนะครับ พร้อมใช้งานน่ารักน่ารักนะครับ มาให้ดูนะครับอีกหนึ่งคัน เป็นเจ้า TOYOTA yaris นะครับ ตัวนี้รถสภาพสวยเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงนะผมผมพาไปดูรอบคันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับผม นี่นะครับ รอบคันนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ชมมันก่อนนะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะ สภาพนี่ผมบอกเลยสวยมากนะครับ ล้อแม็กสิบหกนะครับ ตัวของ TOYOTA อ่าปี สิบสาม นะครับ เอามาใส่ให้หล่อๆเลยนะครับ ทั้งคันนะ ตัวนี้นะครับ สีขาวนี่ตีให้ เก้าสิบ ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ โดยรวมนี่ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ เนี่ย สภาพนี่ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ รถปี สองพันเจ็ด นะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ ทุกอย่างสภาพสวยเลยนะครับผม ให้ชม นี่นะครับ ให้ชมรอบคันเลยนะครับ สเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยนะครับ ล้อแม็กสวยนะครับ นี่ครับ ใครหารถบ้านเดิมๆสวยๆอยู่คันนี้นะครับ น่ารักนะครับ ใช้งานได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้นะถือว่าสวยมากนะครับ นี่ครับ หน้าหล่อมากนะครับ ผมเนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ โอเคครับนี่ครับเนียนๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ ด้านหน้าสวยๆเลยนะครับ ผมสภาพนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ผมนี่นะครับหล่อๆเลยไฟหน้าใสๆนะครับ นี่ครับซ้ายขวานะครับ สวยๆเลยฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ผมตัวนี้นะ นะครับเดิมทุกอย่างครับ มี mark TOYOTA อยู่ครบ อยู่ครบหมดเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ สวยๆเลยนะครับ เบ้าโช้คนะครับ ซ้ายขวานะครับ เดิมหมด เครื่องนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ ดูด้านท้ายนะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ ผม เดี๋ยวให้ชมเลยนะครับ ผมนี่ครับ ซ้ายเดิมๆนะครับ ขวาเดิมๆเลยนะครับนี่ครับยางอะไรนะครับ เบาะนะครับ สภาพสวยเลย ตัวนี้นะครับเป็นเบาะพับนะครับ พับเบาะได้นะครับ ตัวนี้นะ เฉพาะตัวท็อปนะครับ ตัวนี้พับเบาะได้ อันนี้ดึง ดึงขึ้นได้นะครับ เป็นหมอนนะ ตัวนี้นะครับ นี่ครับพนักพิงนะครับ สวยๆเลย นี่ครับยางอะไรนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ นี่ครับทุกอย่างเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ ยางอะไรอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้นะ ไม่ลงไม่แรงอยู่ครบหมด เนี่ยครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ ฝาปิดนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ สวยๆเลย หล่อเลยนะครับผมตัวนี้นะ โอเคครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมภายในนะครับเนี่ยครับสภาพ เดิมๆสวยๆเลยนะครับแผงข้างประตูสีดำยังสวยอยู่เลยนะครับผมตัวนี้นะ เนี่ยครับเบาะนะครับ อ่าตีให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับตัวนี้เดิมจากโรงงานนะ เนี่ยครับสภาพสวยๆเลยนะครับผม เบาะหนังนะครับเนี่ยครับ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับเบาะยังสวยอยู่เลยนะครับไม่มียุบนะครับเบาะนะ เนี่ยครับ ระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้นะทุกอย่างครบนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเป็นพรม หก ดี นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งชุดนะครับเนี่ยครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ วี ไอ พี หก ดี นะตัวนี้ครับ สภาพนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Airbag นะครับตัวนี้นะรุ่น Airbag นะครับตัวท็อปนะครับ พวงมาลัยนะครับสวยๆเลยนะครับจอวิทยุสองดินติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ พรมสวยงามมากนะครับนะครับให้ดู มีกล้องนะครับตัวนี้มีกล้องนะครับบันทึกภาพนะครับครบเรียบร้อย สภาพสวยมากนะครับ เดี๋ยวชมด้านหลังนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ ด้านท้ายนะนี่ครับ แผงข้างประตูเป็นหนังนะครับยังสมบูรณ์อยู่นะครับตัวนี้นะ นะครับเบาะ เบาะสวยเลยนะครับผม เป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบตัวสามารถพับได้นะครับตัวนี้นะนี่ครับพับอย่างนี้นะครับพับเบาะได้นะครับ เฉพาะตัวท็อปนะนี่ครับ อันนี้ขึ้นลงได้นะครับ พนักพิง หัวนะครับ สวยมากๆนะครับ พรม ปูพื้น หก ดี นะครับใส่ให้ครบหมดแล้วนะครับตัวนี้นะ ลูกค้าซื้อไปนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้นะ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับรถผู้หญิงใช้นะครับตัวนี้นะ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ ดูแลดีนะครับ โอเคครับสวยมากๆครับ โอเคครับก็นี่นะครับผมนะครับพาขึ้นมาชมด้านในนะครับด้านบนรถนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่าสภาพภายในเป็นยังไงนะเนี่ยครับตัวนี้นะครับ วิทยุนะครับเป็นจอนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับตัวนี้นะ เนี่ยครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยตัวนี้มีแอร์แบ็กนะครับสองลูกนะครับตัวนี้นะย้ำว่ามีแอร์แบ็กสองลูกนะครับ เนี่ยครับ แอร์แบ็กสองลูกพวงมาลัยนะลูกนี้ครับกระจกข้างนะครับ ขึ้นลงครบหมดนะครับ ตัวนี้นะนี่ครับซ้ายขวานะครับ นะครับขึ้นลงครบหมดเลยนะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้า ตัวนี้มีกล้องให้นะครับ ตัวนี้นะครับกล้องบันทึกภาพนะครับ ตัวนี้นะอุปกรณ์ครบหมดนะครับ ระบบไฟนะครับ ติดครบหมดนะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านนะครับ ลูกค้าดูแลอย่างดีนะครับสิริมงคลแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ ไฟสภาพสวย ตัวนี้เป็นเกียร์ตัวนี้สามารถนะครับเช็คเกียร์ให้ก่อนนะครับเนี่ยเกียร์ถอยหลัง นะครับ ลูกค้าต้องได้เลยนะครับรถต้องเคลื่อนตัวได้เลยนะครับ ไม่มีรอเดินหน้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ ผมรถคันนี้สภาพสวยดีไงผมพาไปลองขับดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะโอเคครับ นี่นะครับรถนะครับลองขับออกถนนใหญ่ให้ดูเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่ารถขับดีมากๆนะครับ ช่วงล่างเจ้าของเดิมนะครับทำการ service มาเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างไม่มีดังไม่มีกุกกักให้กวนใจนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ อัตราเร่งดีขี่นุ่มนะครับใครที่หารถใช้งานอยู่นะครับ ผมบอกเลยคันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ รถสวยจริงครับ โอเคครับก็เนี่ยครับทั้งหมดนะครับผมแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้านะครับ TOYOTA yaris นะครับ ตัว E นะครับปีนะครับสองพันเจ็ดนะครับสภาพรถนี่ถือว่าสวยมากเลยนะครับ เอกสารครบนะครับ เป็นเอกสารบุคคลนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพสีโดยรวมนะครับ ผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังสวยเงายังอยู่สวยอยู่เลยนะครับ ตัวนี้นะ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับค่อนข้างสวยนะครับ เพราะว่า มีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานของรถมือสองครับ เพราะว่าเบาะหนังอาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าสวยนะครับ ไม่มียุบนะครับ ฟองนมฟองน้ำยังแน่นอยู่นะครับ หน้าหลัง ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ โอเคครับ ภาษีนะครับหมดปีหก หกแปดนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ ตัวนี้นะครับได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ สภาพที่สวยมากเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเป็นพรมนะครับ ผมจัดการเปลี่ยนพรม หก ดี ตรงรุ่นให้เรียบร้อยเป็น วี ไอ พี นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับ ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าช่วงล่างนี่แน่นเลยนะครับ เจ้าของเจ้าของเดิมเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพนี่ผม ถือว่าสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยางนะครับได้ล้อตัวนี้นะลูกค้าจัดการเปลี่ยนล้อเป็นล้อของอ่า Vios ปี สองพันสิบสาม เอามาใส่ให้นะครับ เป็นขอบ สิบหก พร้อมยางมิชลินนะครับ ดอกแน่นๆ ปีใหม่ๆเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้ได้อีกนานเลยนะครับ ล้อสวยนะครับ ตรงสเปคเลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผมเปิดราคาไว้นะครับ แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ บอกเลยว่าสภาพนี้นะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ เอาไปลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร รถคันนี้วิ่งอยู่ สองแสน โลนะครับผม คันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาดูรถได้ที่สมุทรปราการเทพารักษ์นะครับ หรือ ไม่สะดวกมานะครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเคสพิเศษนะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับ กรณีเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคครับ ก็คันนี้ยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นเจ้ายาริสนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ ใช้งานในครอบครัวได้เลยนะครับ ประหยัดดูแลง่ายนะครับ เอกสารบุคคลนะย้ำนะ เอกสารบุคคลนะครับ โอเคครับ ผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ Stop!